สาวเขมรขับข้องหมองใจครับทุกคนเมื่อเห็นหนุ่มไทยและหนุ่มฝรั่งนั้นบุกพิสูจน์สนามบินเตโชด้วยตัวเองแล้วพบกับความว่างเปล่าของสนามปราศจากนักท่องเที่ยวครับไร้เงานักท่องเที่ยวทำให้หนุ่มไทยกับหนุ่มฝรั่งนั้นเห็นแล้วถึงกับหลอนนะครับขำไม่ออกนะครับทุกคนที่สนามบินเตโชพอพอคลิปนี้ปล่อยลงโซเชียลเนาะเธอคนนี้ก็ได้เห็นเขาให้ก็อยากบุกพิสูจน์สนามบินสุวรรณภูมิเหมือนกันว่าถ้าวันที่ไม่จัดงานนะวันปกติทั่วไปสนามบินสุวรรณภูมิจะมีคนหรือเปล่าก็เพราะว่าที่เขมรก็ถ้าวันมีงานคนก็เยอะวันที่ไม่มีงานก็ไม่มีคนเขาคิดว่าสุวรรณภูมิก็ต้องเป็นเหมือนกันถ้าไม่ได้จัดงานอะไรขึ้นสุวรรณภูมิคนก็ต้องจะเที่ยวแค่ไหนก็จะไปกันสักกี่คนก็เลยบุกพิสูจน์ด้วยตัวเองเพื่อให้รู้ไปเลยว่าสุวรรณภูมิจะมีไหมนะครับก็เหมือนกับอยากจะเขารู้สึกว่าอยากแก้แค้นแหละที่หนุ่มไทยนั้นไปไปถ่ายคลิปในช่วงเวลาที่ไม่มีงานเขาก็จะทำแบบนั้นเหมือนกันเพื่อพิสูจน์ให้คนได้เห็นว่าเตโชหรือสุวรรณภูมิก็ไม่ต่างกันแล้วสิ่งที่เธอเห็นนั้นมันทำให้เธอถึงกับหัวเราะตัวเองเลยครับทุกคนลองไปดูครับผม
ถึงสนามบินเตโชกัมพูชาแล้วนะครับ ดูสิ เงียบกริบเลย
It's like a ghost town, bro.
ไม่มีคนเลยได้ยินเสียงตัวเองสะท้อนขนลุกอะ
If a ghost shows up, I'll knock it out first round.
<laughs> อย่าเลยพี่
ថៃនេះមនុស្សជនបរទេសណែនតានតាប់ទាំងអស់ពូនេះក៏ជនបរទេសនេះ <laughs> អើយហើយក៏មនុស្សមកពីណាច្រើនយ៉ាងនេះលោកអឺច្រើនណាស់លោកអើយ។
ไม่เป็นดังที่ใจเธอต้องการครับปรากฏว่าคนเยอะแยะมากมายแม้มันจะเป็นวันปกติทั่วไปครับไม่มีการจัดงานอะไรทั้งสิ้นและก็ไม่ใช่เทศกาลอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกคนคนในสุวรรณภูมิก็เยอะล้นหลามอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดเธอมาในวันที่เป็นช่วงเทศกาลนะฮะอย่างว่าเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์เธอช็อกแน่นอนขนาดนี้เธอยังช็อกแล้วต้องขำตัวเองเลยว่าที่คิดแบบนั้นทีนี้เธอต้องรีวิวตามความเป็นจริงนะครับก็ต้องโพสต์คลิปนี้ลงแน่นอนแทนที่เธอโพสต์ลงไปแล้วอ่ามันก็จบไม่ได้ครับคนเขมรทั้งประเทศก็แห่คอมเมนต์ด่าเธอยับเหมือนกันครับทุกคนเป็นการเขาว่าเป็นเธอมาอวยไทยซะอีกนะครับทั้งทั้งที่เธอนั้นคิดว่าจะมาถ่ายคลิปความว้าเหว่ของสุวรรณภูมิตอบโต้กับหนุ่มไทยและก็หนุ่มฝรั่งคนนี้แต่ผลมันออกมาต่างครับเธอเลยนำเสนอตามความเป็นจริงนะครับถึงเธอกับขำกับตัวเองโอ้โหสุวรรณภูมิมันขนาดนี้เลยหรือนะครับก็เก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ลงไปในโซเชียลโซเชียลก็เลยเดือดเลยครับนั่นไม่ใช่เจตนาของเธอนะก็อยากให้ทุกคนได้เห็นและก็อยากจะ ให้ตัวเองรับรู้ไว้นะประมาณว่าโพสต์ไว้รับรู้ไว้ว่าวันหนึ่งคิดว่าสุวรรณภูมิจะเหมือนเตโชมาถึงแล้วไม่ใช่คิดผิดนะครับเห็นคนแล้วโอ้โหมากมายมหาศาลเดินทั้งไปทั้งกลับเต็มไปหมดเลยฮะ บ่าวแจ๊บเองเคยได้ไปนะ สุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่ใหญ่เหมือนสิ่งมหัศจรรย์เลยนะขึ้นไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยโอ้โห นักท่องเที่ยวนักเดินทางเต็มไปหมดเลยนะ และก็ที่สำคัญนะ อ่าร้านอาหาร มันเหมือนกับมีที่ถูกและที่แพงด้วยนะ บ่าวแจ๊บเคยเข้าไปกินนะในราคาที่เหมือนราคาทั่วไปอ่ะสี่สิบบาทห้าสิบบาทก็มีแต่ว่าที่แพงริ้วก็มีเหมือนกันเป็นเกรดด้วยเหมือนกันครับทุกคนแล้วที่สำคัญนะ ที่สนามบินสุวรรณภูมินี้มีเครื่องสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเครื่องเซฟชีวิตมนุษย์ก็มีอีก นะไม่ว่าจะเครื่องปั๊มหัวใจนู่นนั่นนี่น้ำฟรียังมีนะ ในสุวรรณภูมิครับทุกคน โอ้ไม่อยากเชื่อนะว่าสนามบินใหญ่แล้วก็มโหฬารขนาดนั้น มีน้ำให้กรอกกินฟรีอ่ะ แล้วน้ำสะอาดบริสุทธิ์ด้วย นะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรสิ่งอำนวยความสะดวก ในเรื่องของการแพทย์อย่างเงี้ย เบื้องต้นการปฐมพยาบาลมี หลายสิ่งหลายอย่างครบเครื่องและมีสิ่งที่ผมมองว่ามันคือ ความล้ำก็คือหุ่นยนต์ทำความสะอาด โดยไม่ต้องให้คนเลย เนาะคนเยอะแยะแค่ไหนก็ตามเขาสามารถทำความสะอาดด้วยตัวเขาเองไม่ชนคนไม่ชนใคร นะครับ นี่คือ สุวรรณภูมิของประเทศไทยมีเหนือกว่าที่ เขมรมากมายมหาศาลครับแต่คนไทยก็ไม่ได้อวดหรอกนะจริงๆแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจที่สุดเพราะว่าสุวรรณภูมินี่ใช้งานเปิดใช้งานบริการมาแล้ว สิบกว่าปี สิบแปด สิบเก้า ปีครับทุกคน และผู้คนมาใช้สนามบินแห่งนี้นั้น โอ้โหไม่รู้กี่ล้านคนแล้วครับทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะมากมายมหาศาลแน่นอน แต่คนไทยก็ไม่ได้ไปอวดคนเขมรเนาะแต่เขมรเพิ่งจะเกิดขึ้นนะ โอ้โหตอนที่เขาจัดงานกันนะตอนที่โปรโมทนะคนมาก็เยอะแหละเนาะก็มีแต่คนเขมรเท่านั้นมาโปรโมทสนามบินนั่นนะ อวดใส่ไทยขิงใส่ไทยบอกว่าเป็นสนามบินอันดับเบอร์หนึ่งของอาเซียนเขาว่าอย่างนั้นนะใหญ่กว่าสุวรรณภูมิแต่เขาไม่มาดูข้อมูลนะว่าสุวรรณภูมินั้นใหญ่กว่าเกือบสองเท่าของเตโช นะก็อวดใหญ่เลย เหมือนเสมือนว่าไทยนี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีสนามบินแต่หารู้ไหมว่าไทยนี่ขึ้นเป็นแท่นอันดับหนึ่ง ของ อ่าสนามบินนะเครื่องบินเนี่ยมาขึ้นลงมากที่สุดนะ หลาย สายการบินเลยร้อยกว่านะครับทุกคนเขาไม่ได้เช็คข้อมูลก็เลยว่า มาอวดมาขิงไทยยกใหญ่นะครับ เลยทำให้ ผู้หญิงคนนี้เขาก็จะเป็นหนึ่งในคนที่บุกพิสูจน์หรือว่า คิดว่าสุวรรณภูมิจะต้อง ไม่แตกต่างกับเตโช นะครับถึงได้มาถึงถิ่นถึงที่นะฮะแล้วก็ถ่ายคลิป มาอวด นะครับผมเขาตั้งใจมาถ่ายคลิปอยู่แล้วแต่ว่าความตั้งใจของเขาแค่ผิด กับสถานการณ์ที่มันเป็นจริงที่เขาคาดการไว้มันไม่ตรงกัน คิดว่าจะว้าเหวอ้างว้างเหมือนกับ ที่เตโชเป็น นะมีคนเยอะเฉพาะช่วงจัดงานและช่วงเทศกาล แต่สุวรรณภูมิ ตรงข้ามกับสิ่งเธอคิดก็คือมีคนเยอะอยู่ตลอดเวลาฮะไม่เว้น อ่าแม้แต่วันหยุดเพราะมีวันหยุดวันหยุดยิ่งเยอะนะครับทุกคน ไม่เว้นแต่ละวันเยอะแยะมากมายและที่สำคัญการเดินทางสะดวกสบายนะครับผมเดินทางด้วยรถไฟฟ้ารถ อ่า อันนี้ก็ได้รถแท็กซี่ก็ได้รถเมล์ก็ได้ถือว่ามีถนนหลายสายผ่าน ใกล้กับสุวรรณภูมินะครับทุกคนถือว่าเป็นความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยในการบริการนะครับทุกคนบ่าวแจ๊บก็บอกเลยว่า ไปเห็นตรงนั้นก็แทบช็อกตาแทบค้างก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่เคยเห็นเห็นในทีวีนี่เขาไม่ถ่ายให้เราดูทุกมุมนะ พอเราเข้าไปในสนามบินแล้วโอ้โห บอกเลย มันคือสุดยอดของประติมากรรมงานก่อสร้างอะ ชิ้นงานที่มโหฬารที่ไม่รู้จะ เหมือนมันเหมือนไม่ใช่มนุษย์สร้างอะครับทุกคนมันใหญ่มันสุดยอดจริงๆถึงทำให้ ผู้หญิงคนนี้ ถ่ายคลิปแล้วก็พูดความจริงนำเสนอความจริงจนทำให้เธอนั้นทัวร์ลงโดนดราม่าจากชาวเน็ตเขมรนะครับหาว่าเธอนี่ทรยศชาตินะครับการพูดความจริงไม่ได้นะถ้าเขมรเสียเปรียบนี่เขารู้สึกว่าการทรยศชาติอะไรนั้นเธอก็โดนไปซะนะครับการรีวิวความจริงไม่ได้นะฮะจะต้องแบบอวยเขมรแล้วก็ มา เย้ยไทยนะครับมา เหยียดไทยอย่างเงี้ยได้ คนเขมรเขาจะ ชื่นชมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอวยไทยหรือว่าพูดความจริงไม่ต้องอวยพูดความจริงแล้ว ของไทยได้พูดความจริงของเขมร ซึ่งจะมีความแตกต่างไทยเหนือกว่าเมื่อไหร่นั้นอ่ะโอ้โหยับคนเขมรด้วยกันเนี่ยคนประเทศอื่นก็ยังโดนคนลาวก็ไปพูดก็ยังโดนนะครับนี่คือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ การบุกพิสูจน์ของสาวเขมรคนนี้ก็อาจจะทำให้เธอผิดหวังบ้างแต่ เธอก็นำเสนอความจริงและก็ยอมรับนะฮะในความจริงที่มันเกิดขึ้นก็เลยนำเสนอภาพตามความเป็นจริงนะครับทุกคนนี่คือคลิปวิดีโอทั้งหมดที่ผมมานำเสนอในวันนี้ สวัสดีครับผม